One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ชานย่าเนาะนะคะ วันนี้หมีก็กลับมาอีกแล้วนะคะ หายไปนานมากเลยกับ YouTube นะคะ ทุกคน <laughs> ก็ลงคลิปทุกอาทิตย์ใช่ไหมของหมีนี่คือ 2-3 เดือนลงคลิปหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อความเพลิดเพลินของเพื่อนๆหมีกลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ขอมาในสาย street กันบ้างนะคะ คือหมีเนี่ยชอบกระเป๋าอยู่ทรงนึงนะคะ เป็นทรงที่ชอบมากๆ แต่ก็ได้ไปดูหลายแบรนด์แล้วนะ แล้วก็ลองเทียบความคุ้มค่าอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ไปเจอแบรนด์นี้นะคะ แล้วก็รู้สึกชอบมากนะคะ นี่ค่ะ นี่เอามาให้เพื่อนๆดูกันเลยเนาะก็คือแบรนด์ MLB นะคะ นี่สาย street ต้องรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่ามีขายทุกห้างเลยนะคะ แล้วก็ของเขาค่อนข้างฮิตมากนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าที่หมีได้มาเป็นรุ่นไหนสีอะไรนะคะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูในถุงกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เรื่องแรกเลยนะคะก็คือเป็นใบเสร็จนะคะนี่ค่ะติชื่อจากเซ็นทรัลนะคะรุ่นนี้ราคาเต็มเขาจะอยู่ที่ 3,590 บาทนะคะ แล้วก็ได้ส่วนลดนู่นนี่นั่นนะคะ เหลือ 2,931 บาทค่ะ นี่นะคะ โอเคเราไปดูน้องกระเป๋ากันเลยดีกว่า นี่ก็คือจะเป็นถุงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในถุงก็จะใส่ถุงพลาสติกมาอย่างนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ แล้วก็เรามาแกะถุงพลาสติกนี้กันเลยดีกว่า แกะออกมาน้องก็จะเป็นสีนี้นะคะเพื่อนๆหมีเนี่ยมีกระเป๋าสีดำเยอะมากๆแล้วนะคะก็เลยอยากได้เป็นกระเป๋าสีนูดนะคะนี่ค่ะน้องสวยมากก็คือเป็นทรง HOBO Bag นะคะรุ่นนี้แล้วก็น้องเป็นFall Winter 21 นะคะรุ่นนี้น่ารักมากนะคะมีหลายสีมากๆนะคะแต่หมีเลือกมาเป็นสีนูดนี่ข้างหลังเขาก็จะมีเป็นมียี่ห้อแบรนด์อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ข้างหน้าก็คือจะเป็นผ้าปักเป็นลายอย่างนี้เลยนะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นโลโก้ของเขานะคะ คือเป็นการปักลงไปนะคะในเนื้อผ้าโลโก้ก็มีความสวยงามมากแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นป้ายแท็กนะคะเราสามารถสแกนแล้วก็เช็คได้นะคะเป็นของแท้หรือของปลอมนะคะเดี๋ยวนี้คือของก๊อปก็เยอะมากๆกันนะคะตามที่แบบ ออกข่าวอะไรมากมายในช่วงนี้หมีก็ตามเทรนอยู่นะคะแต่ว่ามันเยอะมากจริงๆอ่ะเราก็คือต้องทำการเช็คเอานะคะแบบนี้คือจะได้รู้ว่าเป็นของแท้หรือของปลอมหรือว่าเพื่อความมั่นใจนะคะซื้อที่แบบ Official หรือว่าไปซื้อที่ร้านน่าจะปลอดภัยกันกว่านะคะเพื่อนๆนี่ค่ะน้องก็จะมีซิปข้างบนอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวสายของเขาเนี่ยจะเป็นสายไนลอนอย่างนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆสีนูดนะคะนี่แล้วก็ซิปอย่างนี้ค่ะตัวซิปก็จะมีสแตมป์อย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เปิดเข้าไปข้างในค่ะซิปก็มีความลื่นดีนะคะอย่างนี้ค่ะ ก็เปิดเข้าไปนี่คือเขา ยัด แบบให้มันเป็นทรงมานะคะเดี๋ยวเราเอาออก พอเราเอาออกนะคะนี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ สวยงามนะคะข้างในแล้วก็ข้างในคือเขาจะเป็นผ้าแบบนี้นะคะ ก็คือน่าจะกันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็มีพิมพ์ลาย MLB แล้วก็ลายโลโก้ไปในเนื้อผ้าด้วยนะคะแล้วก็มีโลโก้นะคะปั๊มอยู่ตรงนี้แล้วก็เขามีซิปนะคะให้ด้วยเป็นกระเป๋าลับนะคะอยู่ข้างในเหมือนเวลาเพื่อนๆใช้ใช่ไหมเราก็จะมีของที่แบบมีค่าใช่ไหมเราก็สามารถแบบเก็บไว้ในนี้ได้นะคะนี่ เก็บไว้ในนี้ได้นะคะเพื่อนๆก็คือน่ารักมากๆเลยหมายว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานในช่วงนี้มากนะคะแบบเราอยากได้กระเป๋าที่แบบใช้งานได้ทุกวันแล้วก็น่ารักน่ารักแล้วก็เป็นสีที่เราชอบนะคะนี่เดี๋ยวเราจะลองสะพายให้ดูกันนะคะเพื่อนๆก็คือสะพายแบบนี้นะคะ ก็คือเก๋มากอย่างนี้ สวยงามมากอย่างนี้นะคะหรือว่าจะถือเฉยๆแบบนี้ก็ได้ น่ารักมากเนาะเป็นสีนูดอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่คือเขามีหลายสีมากๆนะคะหมีไปดูที่ช็อปก็คือตัดสินใจอยู่ระหว่างสีนี้แล้วก็สีฟ้าแต่คิดว่า สีนี้มันเข้ากับการแต่งตัวของเรามากกว่าเพราะเราชอบใส่เป็นสีขาวสีแบบเบจอะไรอย่างนี้สีนี้ก็น่าจะดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆใครที่สนใจน้องกระเป๋ารุ่นนี้นะคะก็อย่าลืมไปดูที่ Official นะคะหรือว่าไปดูที่ร้านก็ได้นะน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวหมีจะขึ้นสีให้ดูนะคะที่หมีถ่ายรูปมาว่ามีสีอะไรบ้างนะคะฝั่งนี้เลยค่ะมีสีน้ำเงินมีสีดำที่เป็นหนังนะคะแล้วก็ มีสีอื่นๆด้วยนี่ก็มีก็ชอบหมวกอีกลูกนึงหมวกลูกนี้คือน่ารักมากอยากได้นะคะเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้คือน้องกระเป๋าคนนี้คือเป็น favorite มากๆเลยดูน่ารักดูแบบชิคๆ cool ๆดีนะคะเพื่อนๆที่สนใจอย่าลืมไปดูกันนะคะวันนี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับรีวิวของหมีใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปหาข้อมูลได้ในเว็บไซต์หรือว่าใน IG ของเขาเลยนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หมีด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเราจะได้มีคลิปน่าสนใจนะคะเอามาทำมาตัดต่อให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย